นมแม่ค่ะเป็นหนึ่งสิ่งเลยค่ะ ที่บอกว่ามีคุณประโยชน์เยอะมากจริงๆค่ะ แม่ๆหลายท่านก็หวังที่จะให้ลูกน้อยเนี่ยค่ะ ได้ดื่มนมแม่นะคะเพื่อที่จะได้รับคุณประโยชน์ไปให้มากที่สุดกันใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าค่ะมีสิ่งหนึ่งที่แม่ๆหลายคนก็อาจจะหลงลืมไปค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของการตรวจเช็คค่ะ ลักษณะของเต้านมแล้วก็หัวนมของคุณแม่นั่นเองค่ะ เพราะว่าอาจจะมีความผิดปกติค่ะทำให้เกิดปัญหาต่อการให้นมลูกน้อยได้นะคะ ให้คุณแม่นะคะลองสังเกตค่ะลักษณะเต้านมแล้วก็หัวนมของตัวเองค่ะ ด้วยการลองมองลองเช็คดูนะคะ หรือว่าลองจับดูค่ะว่าเต้านมเนี่ยค่ะ อาจจะมีก้อนหรือว่ามีสิ่งอะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้นในเต้านมของเราหรือเปล่านั่นเองค่ะ รวมถึงในเรื่องของลักษณะของหัวนมค่ะ ให้ลองสังเกตดูนะคะว่ามีลักษณะแบนราบจนเกินไปไหม หรือว่ามีลักษณะที่บุ๋มลึกจนมากเกินไปนั่นเองค่ะ ให้แม่ๆนะคะ ลองหมั่นสังเกตดู อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสังเกตตัวเองได้แบบเบื้องต้นนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะแม่ๆสามารถทำได้นะคะ ด้วยการทำ print test นั่นเอง การทำ print test ค่ะ คือในลักษณะของการที่ให้คุณแม่ๆนะคะ วางนิ้วโป้งค่ะ แล้วก็นิ้วชี้นะคะ ให้ชิดกับขอบฐานของนมเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ค่อยๆนะคะ บีบค่ะเข้าหากันเล็กน้อยเพียงเบาๆเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าหัวนมของคุณแม่ค่ะ มีการยืดออกมานะคะ ประมาณ1เซนติเมตรค่ะ แสดงว่าเป็นลักษณะของหัวนมที่ปกติค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าค่ะเมื่อลองบีบเข้าหากันแล้วค่ะ หัวนมเนี่ยค่ะมีการเคลื่อนที่เล็กน้อยค่ะ หรือว่าไม่ขยับเขยื้อนไปมาค่ะ นั่นก็จะเป็นลักษณะของหัวนมสั้นนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าค่ะเมื่อมีการลองบีบเข้าหากันแล้วเนี่ยค่ะ หัวนมได้ผลุบหายลงไปค่ะ ไม่สามารถที่จะหยิบจับได้นะคะ แปลว่าค่ะแม่ๆมีลักษณะของหัวนมบอดนั่นเองค่ะ การทำ Waller Test นะคะ เป็นวิธีการที่เลียนแบบการดูดนมนะคะ จากทารกนั่นเองค่ะ วิธีนี้ค่ะให้คุณแม่นะคะ วางมือราบไปกับหน้าอกเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะค่อยๆนะคะ ขยับนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้ค่ะ บีบเข้าหากันค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่สามารถที่จะจับหัวนมได้ค่ะ แปลว่าหัวนมของแม่เนี่ยมีลักษณะปกตินะคะ ลูกน้อยสามารถที่จะดื่มนมจากเต้าได้นั่นเองค่ะแต่ถ้าเกิดค่ะ บีบเข้าหากันแล้วนะคะ หัวนมเนี่ยค่ะมีลักษณะผลุบลงไปค่ะ จับไม่ติดนั่นเองนะคะ แสดงว่าหัวนมของคุณแม่มีลักษณะแบนราบนะคะ ลูกน้อยไม่สามารถดื่มนมคุณแม่ได้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเราสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ ด้วยวิธีการวัดความยาวของขนาดหัวนมนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าหัวนมของคุณแม่ค่ะ มีความยาวตั้งแต่ 0.7 นะคะ ถึง1เซนติเมตรค่ะ นั่นคือในลักษณะของหัวนมปกติค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีความยาวตั้งแต่ 0.1 ถึง 0.6 เซนติเมตรค่ะ จะเรียกว่าลักษณะของหัวนมสั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีลักษณะหัวนมที่บุ๋มค่ะ หรือว่ายุบกลับลงไปนะคะ แสดงว่าหัวนมบอดนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะต้องทำโดยการแก้ไขนะคะ ปรึกษาแพทย์หรือว่าปรึกษาคุณหมอนั่นเองค่ะ แม่ๆนะคะไม่ต้องกังวลไปค่ะ ถ้าเกิดว่าพบเจอปัญหาค่ะในเรื่องของเต้านมค่ะ หรือว่าในเรื่องของหัวนมนั่นเองค่ะ เพราะว่าสามารถมีวิธีการแก้ไขได้หลากหลายวิธีเลยค่ะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ถ้าแม่ๆนะคะ พบเจอปัญหาในเรื่องของหัวนมสั้นค่ะ สามารถที่จะแก้ไขเบื้องต้นนะคะ ด้วยการนวดคลึงแล้วก็ดึงหัวนมของตัวเองได้เช่นเดียวกัน หรือว่าค่ะสามารถที่จะปรึกษาแพทย์นะคะ เรื่องการใช้ปทุมแก้วค่ะ ตรงนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาหัวนมสั้นได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับแม่ๆนะคะ ที่พบเจอปัญหาในเรื่องของหัวนมบอดค่ะ ในปัจจุบันนี้ค่ะมีอุปกรณ์มากมายหลากหลายอย่างเลยนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ค่ะ แต่ว่าแนะนำค่ะให้แม่ๆนะคะ ปรึกษาแพทย์ค่ะจะดีที่สุดค่ะ เพื่อการเลือกใช้อุปกรณ์ที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยของตัวคุณแม่เองนั่นเองค่ะ ยังไงก็ดีค่ะ BabyGift ขอแนะนำนะคะ ให้คุณแม่ค่ะ ปรึกษาค่ะคุณหมอตั้งแต่ตอนที่ฝากครรภ์ไว้ล่วงหน้าเลยค่ะ เพื่อที่จะได้แก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดดีที่สุดนั่นเองนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะสำหรับช่อง BabyGift Channel ของเราค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้ที่ BabyGift เรามีมาฝากกันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ